เล่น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 เลยหรือว่าลุงอยากได้โรงเรียนก็รีก็ได้นะ
แต่ไม่ โรงเรียนเล่นไปแล้วไง
อันนี้ก็เล่นไปแล้วไง
คุก ลุงอยากได้คุกใช่ไหม
เออ เออเล่นเล่นบ้านนี้ก็ได้ไหม ไม่ไปละ พลอยง่วงก็ได้เล่นบ้านนี้ก็ได้ อันนี้มันบ้านไอ้หมอยเมื่อกี้นี่หว่า
มึงจะเดินจูงกูมาทำไมเนี่ย
ฮะ
เอาไฟฉายวางให้เขาละ
อ้าวเบียร์วางกันดีกว่า โจ๊กเกอร์แอบไม่ได้นะ ได้แล้ว เฮ้ย
ลงจากข้างบน
ลงมาจากข้างบน
แฟนทอมปะ
เออ
มีรู้สึกปะ
ใช่
แวบอย่างนั้นวะ
แฟนทอมยิงด้วย ไม่น่ารอดว่ะ
เขาเห็นขาแล้วเขาก็ไม่เห็นอีกเลยอ่ะ
รอดปะวะกูรอดปะวะ
แฟนทอมแฟนทอมหายไปไหนวะพี่เห็นปะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโผล่มาหนึ่งหนึ่งวิเสี้ยววิแล้วมันก็หายไปเลยสัตว์
ตอบเลยไหม
แม่ง เห็นตรงบันไดแค่นิดเดียวอ่ะครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยอ่ะ ทำ quest หาของ
ลงไปจากข้างบนเหรอสุ
ใช่
ใช่
เลิกเลิกไล่อ่ะ
เลิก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 ล่าแล้วลุง
ไอ้ห่าแม่ง เป่าเทียนคามือกูด้วยนะ
มุมถ่ายแล้วเนี่ย ลุงถ่ายรูปฟรีแฟนทอมมา
พอเถอะ
พอเธออะไรก็มันมี quest ถ่ายรูปผีอ่ะ
เฮียแล้วแม่งก็เป็นแฟนทอมทุกทีเลยเวลามีถ่ายรูปเลยทำไมวะ งงมากเลยเนี่ย กินยากินยา หาอีเมลพอแล้วก็ถ่ายรูปผีกลับบ้าน อีเมลอยู่ไหนวะ
หมดแล้วโยนไว้หมดแล้ว
โอเค
ไม่เปิดไฟได้ปะ
แล้วเรารู้เรารู้ว่าผีอยู่ตรงไหนอะ
ห้องนอนป่ะห้องนอนห้องแรกที่ขึ้นจากบันไดมันเปิดประตูอะ
ห้องนอนห้องแรกที่ขึ้นจากบันได ไม่ลดครับอุณหภูมิ ไม่ลดสิบแปด โยนของอยู่ห้องน้ำครับ โอเค ต้องหาช้อยนะน่าเป็นแฟนทอมชัวร์แล้วใช่ไหม
อืม
โอเคอีเมลผ่านแล้วเหลือถ่ายรูป เออ
มีของต้องสาปปะล่ะเรียกมาถ่ายเลย
เออเรียกมันมาถ่ายของต้องสาบ ของต้องสาบ กระดานปะวะ กระดานไม่มี วงเวทเหรอเมื่อกี้ลงไปไม่ดูเฮียโลกอยู่ ไม่มีไงมือลิงเหรอ ตัวตุ๊กตาบูดูกล่องดนตรี ไพ่ไม่มี อันนี้เบียร์ถ่ายเกลือยัง
ไม่ได้ถ่ายครับ
เหยียบเต็มเลยนะ ตุ๊กตาบูดูครับ
จะถ่ายได้เหรอวะ แล้วมือตากล้องยิ่งกากๆอยู่
เราถ่ายรูปที่ถ่ายให้เรียบควรจะถ่ายได้เรียบร้อยก่อนเบียร์เราเลยเกลือถ่ายไม่ได้ในพลอยบอกอะ
ไม่ได้เพราะว่าเห็นเลยว่าถ่ายติดเกลือหนึ่งดาว
โรยเกลือ
ผีสโลว์แล้วแบบว่ามึงถ่ายรูปปุ๊บติดเกลือปั๊บ
โคตรเชี่ยเลย เดี๋ยวผมจัดก่อนแล้วกันนะจะให้ผมถ่ายติดก็ฝากเบียร์เข้าไปถ่ายต่อด้วย
เดี๋ยวสองคนเข้าไปแล้วแช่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 เลย
มึงจะยืนขาตายกันเลยใช่ปะ มึงจะยอมตายแล้วก็ถ่ายรูปแข่งกันใช่ปะ
เออเอ้ยเออว่ะน่าสนใจนะวิธีเนี้ยแม่งเป็น challenge ที่สนุกมากเลย
อะไรวะเนี่ย
ไปเราพร้อมยังเบียร์
ครับ
เราไปถ่ายเกลือให้เรียบร้อยก่อนไว้ข้างบน
โอเคลงไปเลย
โอเคมีแค่สองกองนะ กูว่ากองข้างหน้านี้มันต้องมีคนถ่ายโดนละอันหนึ่งแน่ๆ
ใช่ ดังนั้นรัวไปเลย
เดี๋ยวนะกูเอาตุ๊กตาดูอยู่ไปไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเคพร้อมยังเบียร์
พร้อมครับ
เบียร์จะเปลวก่อนใช่ไหมแล้วก็ถ่าย
ลงลงเป้วสิ
โอเคเอายังไงผมรอห้องแขกกันเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
กินมานะ
อือฮึ
หัวใจแล้ว
ฮะ
มึงถ่ายเร็วไปป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายลองถ่ายบูดูติดหัวใจไม่รู้ถ่ายติดไหม โค้ดเอ็มเฮีย
อยู่ไหนอะ ไม่เห็นตัว
ไหนวะ
เบียร์
เฮ้ย
เบียร์
พลอย
ตายคู่มันหายตัวแบบ
ผมไม่เห็นตัวเลยผมไม่เห็นตัวผีลงไปด้วยซ้
เขาไม่เห็นตัวผีเดินมาด้วยซ้ำ
มันมัน มันมันหายตัวแบบระยะยาวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กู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 ว่าแล้วกูควรจะกดเป้วไปตั้งแต่กูได้ยินเสียงเกลือโดนเหยียบแล้ว
ำกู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 
เบียร์เบียร์ได้ยินเสียงเกลือโดนเหยียบไหมเมื่อกี้
ยินเบียร์ได้ยิน
ทุกคนพลอย
แล้ว แล้วเราไม่เห็นตัวผีเลย
พลอยรับประกันได้พลอยไม่เห็นผีลงไปด้วยซ้ำพลอยคิดว่าผีเกิดที่อื่นแล้วด้วยเมื่อกี้
คือตอนตอนเสียงเกลือดังอ่ะผมควรจะกดเป้วไปแล้วเพราะว่าแม่งน่าจะหายตัวมาแต่ไม่นึกว่าแม่งจะหายตัวนานขนาดนี้
คือผีอะหายตัวขนาดว่าพลอยไม่เห็นกระทั่งเดินผ่านฮอลเวย์อะ
คือพลอยเมื่อกี้คือเขาได้ยินเสียงเกลือใช่แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเกลือข้างบนหรือเกลือข้างล่าง
เออ ใช่ เกลือข้างล่างครับเมื่อกี้ที่โดนเหยียบอ่ะ
พลอยบอกว่าไม่เห็นตัวผีเขาก็เลยเอ้ยหรือว่ามันเกิดข้างในวะเดี๋ยวว่าคงแวบออกมาแต่พลอยไม่เห็นไอ้ลุงตาย
ไม่เห็น ในขณะที่เห็นนะมันลงไปแล้วทั้งนั้นอะ
แล้วเขาก็แตก ใช่
แม่งหายตัวแบบ ห้าหกวิเลยมั้งเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย หายคือ ตั้งแต่ลุงตายจนเขาตายอ่ะเขาไม่เห็นผีเลยอ่ะ
ไปไป
มันมันบอกพวกมึงถือกล้องรอกูใช่ไหมได้
ใช่
ได้ดิ
เออ
นี่ไงถ่ายถ่ายผีกับแฟนทอม
เออเนี่ยถ่ายกับแฟนทอมจริงๆลูกนี้กูยืนแยกกันคนละที่เดี๋ยวกูไม่รู้ว่าจะหายตัวนานขนาดนี้
เสดย
พลอยไม่เห็นจริงๆถ้าพลอยเห็นมันก็คงบอกไปแล้วว่ามันลงไปแล้ว
ไม่ไม่เบียร์กับผมไม่ได้ยินเห็นได้ได้ยินเสียงเหยียบเกลือแล้วผมว่าผมว่า
ได้ยินเสียงเหยียบเกลือแต่ไม่รอด
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้กดเป้วเพราะว่าผมนึกว่ามันจะโผล่ให้ก่อนสักแป๊บหนึ่งแม่งเสือกไม่โผล่เลย
คือพอคือพลอยอ่ะพลอยเห็นว่ามันไฟกระพริบตรงเบียร์หนักมาก แต่พลอยคิดว่าเออมันแค่กำลังลงไป
ใช่
แต่ไม่คิดว่ามันจะไปอยู่ในห้องแล้วไง